สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำตะกร้อนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะประกอบชุดสายหน้าตะกร้อนะครับ ผมให้ดูนะครับว่า เราจะมีอุปกรณ์นะครับในการทำนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ลักษณะของตะกร้อนะครับใช้ตะกั่วแต่ละขนาดนะครับ ซึ่งมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็นัดกับพี่แม็กนะครับแม็ก fishing นะครับ เข้ามาดูนะครับวิธีการ ทำตะกร้อนะครับ แล้วก็ประกอบชุดสายหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่แม็กก็คงจะมาถึงนะครับ มาแล้วนะครับผม พี่แม็ก fishing นะครับผมสวัสดีครับพี่แม็กครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับผม วันนี้ก็ อยากจะมาขอเคล็ดลับขอความรู้นะครับวิธีประกอบปกติผมก็จะซื้อสำเร็จรูปนะครับซื้อแบบสำเร็จรูป คือมันง่ายดีแต่บางที ความแข็งแรงแข็งแกร่งของมันหรือว่าน้ำหนักอ่ะมันไม่ได้แบบเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อสำเร็จรูปนะครับมันก็จะลูกเล็กกับลูกใหญ่มันต่างกันนะครับ แต่แบบนี้เราสามารถจะใส่ตะกั่วข้างในเนี่ยกี่กรัมกี่กรัมเราสามารถเลือกได้นะฮะ นะครับ
มีหลายไซส์นะครับผมก็นี่นะครับนี่คือตัวที่ผมประกอบสำเร็จนะครับพี่ครับแบบนี้ครับ
อืม
นี่นะครับก็เราจะมีตะกร้อตะกั่วนะครับข้างในนะครับขนาดที่แตกต่างกันนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับอยากจะต้องการให้เหยื่อลงช้านะครับให้เหยื่อลงไวนะครับผม
อืม
เราก็พลิกแพลงสายหน้านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับเป็นเทคนิคในการที่เราจะทำให้เราได้
ครับ
ปลานะครับว่าเราต้องการปลาบนผิวน้ำหรือว่าปลาข้างล่างนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาประกอบตะกร้อกันเลยนะครับพี่แม็ก
โอเคครับผมได้เลยครับเนี่ย
นะครับโอเคนะพี่แม็กอ่ะพี่แม็กเอาเลือกตะกร้อเลยนะครับ
ตะกร้อ ที่แรกเราจะทำเป็นตะกร้อหนักหรือว่าตะกร้อเบาหรือตะกร้อประเภทไหนครับ
อ้อแล้วพี่เราไล่จากอ่ะเบอร์เล็กเลยนะครับพี่แม็กครับ
เนี่ย
ครับผมไส้ในเล็กแล้วครับพี่แม็กก็จับมา ไส้ประกอบเลยครับพี่แหย่เข้าไปครับพี่แม็กจะใส่
อ๋อ
ตะเนี่ยนะครับพี่แม็กจะใส่ตะกั่วขนาดเล็กนะครับพี่แม็กใส่กี่ลูกก็แล้วแต่พี่แม็กเลยนะครับผม
อ๋อ
ตัวแม็กก็ใส่ ลูกเดียวนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ง่ายๆนะครับก็เสียบ เข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็พี่แม็กก็ตัดนะครับก็ใช้ไฟแช็กนะครับเผานะครับผม เผาแบบนี้นะครับ เผาแล้วก็ให้ มันลงเข้ามานะครับพี่ให้มันชิดนะครับ หัวมันจะบานออกครับพี่แล้วก็ เรา ปิดไว้อย่างเงี้ยครับ อ่ะประมาณนี้นะครับพี่ฝั่งแรกนะครับอันนี้คือเราจะใช้เป็น ถ่วงตะกั่วอันเดียวนะครับเนี่ยนะครับ ก็น้ำหนัก ของตะกร้อนะครับเหยื่อก็จะค่อยๆซึมลงครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ฝั่งนี้ดีแล้วนะครับก็ตัดฝั่งนี้นะครับ ให้ได้ระยะพอสมควรนะครับนะแล้วก็ เผาเลยนะครับ ครับผมผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับตะกร้ออันแรกนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เราใส่ตะกั่วจากอันเล็กนะครับผม เราจะต้องการให้เหยื่อลงน้ำนะครับช้าๆนะครับค่อยๆซึมลงนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับให้ครบนะครับผมเมื่อครบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบชุดสายหน้าไว้นะครับ มาแล้วนะครับผมนี่นะครับลูกแรกนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวลูกถัดไปนะครับเราจะใช้ตะกั่ว เบอร์นี้นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับผมก็ประกอบกันเลยครับพี่ ประกอบกันเลยนะครับก็วิธีง่ายๆนะครับเหมือนเดิมครับพี่ ตัวนี้จะเป็นตะกร้อนะครับเราสั่งทำมานะครับผมก็จะใส่ไส้เปล่าไว้ให้เรานะครับเราจะใส่ตะกั่วข้างในนะครับเบอร์ไหนก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับผม นี่นะครับ ทำเลยนะครับพี่ เผานะครับก็เผาไฟนะครับให้มันหัวมันบานเข้ามาครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ขยับลงนะครับ นะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับด้านแรกนะครับขยับได้ให้มันสวยๆนะครับพี่จะได้ล็อกพอดีนะครับเนาะ เย็นแล้วเราก็ตัด วัดระยะให้พอสวยงามนะครับ เผื่อประมาณสองมิลสามมิลนะครับ แล้วก็เผาเลยนะครับ ชุดนี้เราก็เวลาว่างๆนะครับผมก็ทำไว้เลยนะครับ เวลาอุปกรณ์ของเรานะครับผมมีปัญหาหรือว่ามันขาดใส่ชุดสำรองไว้เลยนะครับส่วนมากนะครับผมก็จะทำเป็นชุดสำเร็จไว้เลยนะครับเนี่ยแล้วผมก็จะมาประกอบชุดสายหน้านะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะให้พี่แม็กนะครับประกอบไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ครบหลายๆแบบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการประกอบชุดสายหน้านะครับว่าเราจะใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับผม อ่ะตะกั่วเบอร์ใหญ่ต่อเลยครับพี่ เอาคนละชุดคนละชุดเลยนะครับให้มันครบนะแล้วก็ เรามาประกอบสายหน้าพร้อมกันนะครับ แต่งตะกร้อให้เสร็จก่อนนะครับผม อ่านี่นะครับผมผมนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตะกั่วข้างในใหญ่เลยนะครับผม เน้นน้ำหนักนะครับระยะดีตีไกลครับพี่ตัวนี้นะครับสำหรับ เหมาะสำหรับ
ตีไกลแล้วลงไวลงเร็วใช่ไหม
ใช่ครับ ตีไกลแล้วก็ลงไวนะครับลงเพื่อเราจะหลบปลาด้านบนครับพี่
อืม อ๋อ
กดเหยื่อลงด้านล่างเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอาปลา หน้าดินนะครับเนาะ
แบบนี้ถ้ากรณีมีสวายหนูสวายเล็กอยู่ข้างบนผิวน้ำแล้วปลาตัวไซส์อยู่ข้างใต้สวายหนูใช้แบบนี้จะดีกว่าใช่ไหมมันลงเร็วใช่ไหม
ใช่ครับผมก็
อ่า
คือเราจะปรับเปลี่ยนเทคนิคหน้าสายหน้านะครับ แก้หน้างานไปนะครับ แล้วก็ดูไปก่อนนะครับ ว่าเวลาเราตกจริงนะครับ เราได้ปลาไซส์ขนาดไหนนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบชุดสายหน้าเลยนะครับส่วนมากผมจะใช้สาย พี อี เลยนะครับนี่นะครับ พี อี เส้นที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับผมก็จะเอาประมาณประมาณนี้ครับ
อันนี้ประมาณกี่ปอนด์นะครับ
ชุดนี้
แปด
หกสิบ ปอนด์ครับผมเป็นโชคนะครับ
หกสิบ
ก็ตัดเป็นเส้นเลยนะครับพี่ ตัดเผื่อให้พี่แม็กเลยนะครับ ลองมัดนะครับ ก็ ระยะนี้พอนะครับ
ประมาณ
พี่ลองพี่แม็กลองประกอบเลยนะครับ ผมก็ ติดลูกหมุนไปก่อนนะครับ มัดก็เงื่อนตามปกติที่เราถนัดเลยนะครับผม เงื่อนตามที่เราถนัดเลยนะครับผมส่วนมากก็จะมัดโชคทิ้งไว้เลยนะครับ สายเส้นใหญ่พันสักสี่รอบก็พอครับพี่ ครับพันสักสี่รอบก็ได้แล้วครับ ก็ วิธีมัดลูกหมุนนะครับ ก็ตามสะดวกเลยนะครับถนัดใครถนัดมันเลยนะครับ ที่เราเลือกใช้สาย พี อี นะครับผมเพราะว่ามันจะทนนะครับ สาย พี อี นะครับค่อนข้างทนนะครับผม พี่แม็กใส่ลูกลูกปัดเลยครับใส่ลูกปัดขั้นเลยครับเอาเอาเบอร์ใหญ่หน่อยดีกว่าครับพี่แข็งแรงกว่าครับ นั่นนะครับพี่แม็กก็ประกอบเลยนะครับ นั่นนะครับ ชกนะครับ เลือกใช้ระยะสั้นระยะยาวนะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ที่เราใช้สายไดนีม่านะครับเพราะว่า ป้องกันการเสียดสีของสายนะครับเวลาเราใส่ ตะกร้อวิ่งเข้าไปในสายเมนโดยตรงนะครับผมก็อาจจะเกิดความเสียหายนะครับ ทำให้ ขาดง่ายนะครับผมเวลาเราใช้นะครับสายเวลาพันพันนะครับก็ จะไม่ค่อยขาดนะครับผมสายหลีดจะมาพันโชกนะครับพี่ แบบนี้นะครับ ก็ประกอบกันไปเลยนะครับผม เออนั่นแหละครับพี่สวยเลยครับแบบนี้เลยครับพี่ สำหรับตะขอเบ็ดก็เลือกใช้ตามขนาดที่พี่ต้องการเลยนะครับผมชุดนี้นะครับเราจะทำเป็นอะไหล่ไว้เลยนะครับ เวลาของชุดหน้าของเราขาดปุ๊บเข้ามาก็รีบเปลี่ยนได้ทันทีนะครับก็ใช้งานได้ทันทีเลยครับพี่ สะดวกนะครับผม สำหรับเวลาแข่งนะครับเราไม่มีเวลา มานั่งทำตะกร้อครับพี่ชุดอุปกรณ์หลักๆนะครับเวลาว่างๆนะครับผมทำได้ทำไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะ ได้ความรวดเร็วนะครับผมโอ้โหพี่แม่ก็ ดูแป๊บเดียวรู้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ระยะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะฮะ
นี่เลยนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ
นะครับ ตะกร้อล็อกประมาณยี่สิบเซน
ก็ข้อดีข้อเสียนะครับก็แนะนำกันไปแล้วนะครับผม
นี่ล็อก
มันจะง่ายสำหรับที่เราจะใช้งานนะครับ ชุดต่อไปเผื่อสายตัดไว้นะครับอีกสักชุดนะครับเดี๋ยวเราก็ ประกอบชุดสายหน้าได้นะครับ นะครับของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำไว้หลายๆชุดนะครับ สี่ห้า ชุดไว้เลยนะครับผม ก็เก็บไว้ใช้เลยนะครับถึงคราวจำเป็นมาปุ๊บเรียกใช้ได้ทันทีเลยนะครับ ผมจะทำสายหนักอีกอันหนึ่งนะครับ โดยส่วนมากนี่พี่แม่ก็ ซื้อสำเร็จมาเลยเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ส่วนมากก็เป็นตะกร้อสำเร็จครับ แล้วก็ มาประกอบกันอีกทีหนึ่ง นะ ก็ประกอบแบบแบบนี้ครับ
อืมไปซื้อที่ร้านก็ต้องเลือกขนาดที่มันเหมาะสมนะครับเนาะ
ใช่ แต่บางทีเราไม่รู้ว่ารายละเอียดว่าปลาจะต้องให้จมเร็วจมช้า ก็เราเห็นเป็นตะกร้อแล้วก็หยิบหยิบเอาความพอใจครับแต่เราไม่รู้ว่า ทำยังไงให้มันได้ ประโยชน์สูงสุดหรือว่าได้ผลดีที่สุด
อืม
เราไม่รู้รายละเอียดตรงนั้น
ใช่แล้วครับผมอันนี้ก็ เป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับที่ผมใช้งานประจำนะครับผมก็
นะ ฮะ
แนะนำให้พี่แม็กไปนะครับผม
ฮะ
เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมก็จะจอยกับพี่แม็กนะครับลงแข่งขันนะครับพี่ไปแข่งแมตช์เล็กๆแมตช์ใหญ่ๆนะครับผมก็ฝากติดตามดูผลงานนะครับของผมกับพี่แม็กนะครับเนาะก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับแบ่งปันพี่แม็กนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมที่มีความสนใจนะครับ
ฮะ ฮะ เยี่ยมมากเลย
ก็ ครับผมก็ผมก็ใช้เวลาในการศึกษานะครับ
<laughs>
เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผมพี่ก็ลองผิดลองถูกมานะครับผมก็ณถึงจุดนี้ผมก็ประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วนะครับผมก็ มีความคิดที่จะแบ่งปันนะครับแชร์ความรู้เทคนิคดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเสร็จไปคนละหนึ่งลูกแล้วนะครับผมสามแบบสามขนาดนะครับขนาดเล็กนะครับใช้ใช้ตะกั่วขนาดเบอร์เล็กนะครับนี่เลยนะครับ
ก็นะครับได้
ตะกั่วขนาดกลางครับผม อ่านะครับ อันนี้เป็นตะกั่วน้ำหนักเยอะเลยนะครับขนาดใหญ่สุดเลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับตะกร้อนะครับผมเคล็ดลับที่เราใช้นะครับ เราก็จะมีองค์ประกอบอ่าเรื่องของเหยื่อนะครับ เหยื่อของเรานะครับผมจะมีน้ำหนักเบา น้ำหนักมากนะครับ หรือว่าบางทีเราใช้ขนมปังขาวนะครับผมใช้ตะกร้อเบาขนมปังก็จะลอยผิวน้ำเลยนะครับขนมปังแตกตัวลงนะครับ ก็จะค่อยๆซึมลงนะครับผมหากใช้เป็นเหยื่อเป็นลูกรวมนะครับ เป็นขนมปังรวมนะครับ ผมเหยื่อก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับพี่แม่ครับ
อ๋อ
ก็ เหยื่อจะกดลงน้ำนะครับผมเวลาตีเข้าฝูงปลานะครับ ก็ ปลาพร้อมก็เข้าสามารถชาร์จได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการประกอบสายหน้านะครับ ผมแบบนี้นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ประกอบตะขอเบ็ดใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดตะขอเบ็ดครับพี่แม็กนี่ผมก็ทำสำเร็จเลยนะครับพี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เราก็มัดเป็นห่วงนะครับ ผมแบบนี้นะครับ มัดเสร็จก็ทำเป็นห่วงครับพี่ เวลาจะใช้ก็สอดเข้าไปเลยนะครับ ผม ห่วงนี้ก็มัดง่าย ๆเลยนะครับ ผมมัดตะขอเสร็จนะครับ ก็ ทบลงมานะครับ ผมนะครับ ก็ม้วนเข้านะครับ ม้วนเข้ารูเดียวเลยนะครับ ผมสองรอบนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ผม ก็ชุดสายหน้าก็ง่าย ๆเลยนะครับ ผม เราประกอบขอได้เลยนะครับพี่ครับอ่าสำหรับ ชุดนี้นะครับ ผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เวลาใช้งานจริงนะครับ ผมสามารถ ประกอบเข้าสายเมนได้เลยนะครับ พี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผมอ่าได้รูปแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับผม พร้อมใช้งานครับ ประกอบเข้าชุดสายหน้าได้เลยนะครับ ก็เราก็จะเลือก ตะกั่วตะกร้อนะครับ ที่ ขนาด ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมว่าเราจะต้องการให้ปลากินระดับไหนครับ เหยื่อลงไวลงช้านะครับ อยู่กับองค์ประกอบของเหยื่ออีกทีนะครับ เราก็ใช้เลือกใช้เหยื่อและตะกร้อให้มันสมดุลกันนะครับผม
ถ้าแบบนี้เราจะประกอบกับทุ่นลอยได้ไหมเคยแล้วก็ได้เนาะ
ได้เลยครับพี่ครับ ได้ครับ หรือว่าเราจะมัดนะครับ
อ๋อ
ทุ่นลอยก็สามารถ เสริมไม่งั้นก็ใส่ทุ่นลอยในสายเมนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ต่อระดับ เพิ่มระดับของทุ่นไปได้เลยนะครับล็อก
อ๋อ
stopper ด้านบนนะครับ ชุดนี้ก็เอาเป็นตัวข้างล่างเลยก็คือเป็นชุดแบบกระสือเลยนะครับ
ห่วงอ๋อครับครับ
กระสือลอยเลยครับพี่ ก็ชุดนี้หน้าดินก็จะเอาเปลี่ยนเป็นลอยก็ง่าย ๆเลยนะครับก็เสริมทุ่นลอยเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวชุด สำหรับชุดสายหน้านะครับ เป็นทุ่นลอยสำเร็จนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะมีอธิบายไปในอีกคลิปถัดไปนะครับผมก็ยังมีตะกร้ออีกหลายแบบนะครับ ที่จะได้แนะนำนะครับ เป็นชุดตะกร้อซิ่งนะครับ ก็พี่แม็กก็ยัง ทำเป็นไหมครับพี่ชุดตะกร้อซิ่ง
ยังไม่เป็นแต่ก็เห็นอยู่ฮะแต่ยังทำไม่เป็น <laughs> อ่า
นั่นแหละครับนั่นแหละก็คือวิธีการตกปลาสวายนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบครับพี่ตะกร้อก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เราก็ควรที่จะศึกษานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ จะต้องมีพร้อมนะครับ เวลาเราจำเป็นในการใช้งานครับพี่
อืม
เนี่ยนะครับผม ก็มาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมตะกร้อนะครับที่เราก็ทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างสามชุดก่อนนะครับเนาะเป็นตะกั่วข้างในเบอร์เล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับผมก็ต้องฝากให้เพื่อนๆนะครับก็เอาไปทดลองทำกันดูนะครับผมแล้วก็เลือก ที่จะใช้งานให้อย่างถูกต้องนะครับผมว่าขอบคุณ
วันนี้นะครับผมก็ได้ เคล็ดลับครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็พอรู้รู้แค่นิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับเราก็ใช้ตามตามตามที่เราชอบแต่เราไม่ได้ใช้ตาม หน้างานจริงบางทีเราชอบกับหน้างานมันคนละอย่างกันนะครับวันนี้ก็อย่างน้อยก็เราก็ได้พื้นฐานเพราะฉะนั้นนะเราพอเรามีพื้นฐานเรื่องชุดสายหน้าปั๊บเนี่ยเดี๋ยวปฏิบัติเราก็ต้องไปขุดคุยหา เขาเรียกว่าอะไรนะ หาเวลาปลาหาปลาเดินปลาการแก้ไขหน้างานนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ
การแก้ไขหน้างานครับพี่ใช่ครับ
อาวุธ สำคัญก่อนอันดับแรกนะครับของนักรบนะครับคือชุดประกอบสายหน้านะครับผม
สายหน้า ครับผม
เนี่ยครับ ก็
ชุดนี้ก็เป็น standard นะครับพี่ที่ผมใช้นะครับส่วนมากนักกีฬาหลายๆท่านก็จะใช้กันประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ที่เทคนิคและวิธีการนะครับองค์ประกอบในการทำเหยื่อครับพี่แม็กครับ
มีความรู้ ครับ ครับ ครับ
ก็ผมจะได้แนะนำให้พี่แม็กนะครับเวลาเราไปแข่งขันจริงนะครับผมกับพี่แม็กก็ตกแข่งด้วยกันนะครับก็จะได้แนะนำไปพี่แม็กอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับสอบถามเรื่องอะไรก็เรามาคุยกันแบ่งปันนะครับแชร์ความรู้ให้กันนะครับผมเพื่อแก้หน้างานไปนะครับผม
ครับ ใช่ใช่ <laughs> อ่า ใช่ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดติดตามนะครับอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับกับ Mac Fishing นะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะครับ episode หน้าเราจะมีกิจกรรมร่วมกันเรื่องอความรู้ชุดปลายสายหรือว่าการตกปลาแบบไหนผมต้องมาขอความรู้
โอ้ยินดีครับพี่แม่ครับยินดีครับผม
อีกรอบนะครับผมครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณอ๊อดแม่แตงมากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับยินดีครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับผม เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับมาแบ่งปันมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ